ขันกับพลาสติกทำได้ไม่มีแตกแน่นอนนะครับ นี่เลยครับอีกหนึ่งตัวของosukaนะครับสว่านสามระบบตัวสุดคุ้มค่านะครับตัวเปล่าเขาเริ่มต้นแค่พันกว่าบาทนะครับตัวนี้มันมีดีตรงที่ว่ามันมีระบบขันมีเจาะมีเจาะกระแทกนะครับตัวเนี้ยนะครับเขาจะมีดอกมาให้ด้วยนะครับก็คือตัวฐานของเขาเนี่ยเขาจะ ใส่ดอกได้นะ นี่อย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับตัวเนี้ยมันเป็นระบบ คลิกล็อกนะคลิกล็อกที่แบบ แบบชัดเจนมากๆนี่จะดังอย่างนี้ชัดเจนเลยนะว่าคลิกล็อกแล้วมันจะจับอยู่เลยนะครับ เรารู้เลยว่ามันล็อกนะครับ ที่สำคัญตัวนี้นะครับคลัตช์เขาตัดดีมากๆนะครับ ถ้าบอกว่าตัวนี้นะครับไขควงคลัตช์ของเขาเนี่ยตัดดียังไงนะครับตัวนี้ ก็ไม่ต่างกันนะครับแล้วก็ได้การเป็นสว่านขึ้นมาด้วยนะครับได้การเป็นสว่านขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้น ดีทั้งคู่นะครับเพราะว่า ตัวสว่านเนี่ยมันได้ความแรงเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับจากถ้าเป็นไขควงคลัตช์ธรรมดาเขาห้าสิบนิวตันเนาะตัวนี้เป็นหกสิบห้าแต่ว่าตัวคลัตช์เนี่ยเขายังตัดได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นงานละเอียดก็ยังทำได้ขันกับพลาสติกทำได้ไม่มีแตกแน่นอนนะครับแนะนำจริงๆสำหรับosukaตัวนี้